วันนี้วันหยุด อากาศดีดี สายสายมาก็มีแสงแดดโผล่ ไม่ออกไปข้างนอกเลยคุณ ฮะ ไปไหม ไปไหมครับ ไปไหม นอนดูกีฬาอยู่ในบ้านนี่บ่ ฮะ ออกไปไหม ไปไหมครับ <laughs> ออสติน ออสติน มาอยากได้อะไร อยากได้อะไร มาสะกิดนะอยากได้อะไร อยากได้อะไร อยากได้อะไรครับ กินอะไรดี เอาอะไร อยากได้อะไรอ่ะ อยากได้อะไร โอ้ยทำไมห้องน้ำเลอะเทอะขนาดนี้ <coughs> เอาไหม เอาหนมไหม ไม่มีอะไรจะให้แล้ว กิน หมดไปจนไม่ต้องล้างเลยมั้งนะถ้วยนะ <laughs> เอาหนมไหม เอาหนมไหม มาหนมมา กินชนิดที่แบบ เกลี้ยงแบบไม่ต้องล้างเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เข้าปาก เต็มปากเลย กินนี่ใช่ไหม เอานี่ไหม หรือจะเอาไก่ ไม่เอาไก่หรอก อันนี้พออ้วน ขนมนี่ก็อ้วนนะ ขนมนี่ก็อ้วนนะ ให้เยอะไม่ได้ กินตามใจปากไม่ได้ อ้วน อ้วนแล้วก็มีปัญหา ฟังเสียงความอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมอ๋อไม่ต้องมาคุยด้วย อร่อยไหมถาม ดูออกมาจากห้องน้ำ ทรายเต็มบ้านเลย ไปกินสิ ไปกินไป ไม่หายละ ไม่หายละ พอแล้วไม่ให้กินเยอะ อ้วน อ้วนแล้วก็เปลืองตังค์ทีเนี้ย ซื้อประตูบ้านใหม่ เข้าบ้านยาก พอเข้าบ้านยากแล้วก็ไม่อยากเข้า ออกไปแล้วก็เข้าไม่ได้ ทรายเต็มบ้านเลย เข้าห้องน้ำแล้วไม่ทำความสะอาดบ้าน กินสิ